โอเค สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เมื่อกี้เรากดที่แก้มให้น้องแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยขอน้องว่า พี่กุ้งถามน้องว่าน้องไหวไหม น้องบอกว่าได้อยู่ ก็เลยจะมากดข้างๆให้กับน้องนิดนึงนะลูกนะไหวแน่นะลูก
ไหวครับ
เก่งจังเลย เมื่อกี้เราให้น้องเบรก อันนี้คือการกดสิวเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวนะลูกนะ สิวอุดตันนะลูกจำเป็นมากๆต้องกดออก ถ้าเราไม่กดออกก็ไม่หาย แต่การกดเจ็บไหม เจ็บค่ะลูกนะ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ แต่เป็นการเจ็บที่คุ้มค่าเชื่อพี่กุ้งนะลูกนะ จะทำให้เราหายนะคะ แต่ถ้าเราไม่กดไม่หายจริงนะ เนี่ยพอเขากินในผิวมันจะกลายเป็นหลุมนะลูก ตรงนี้จะเจ็บนิดนึง ข้างๆพี่กุ้งว่า ให้ดูก่อนนะว่าได้ไม่ได้นะลูกนะ โอ้น่าจะไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปใหม่นะคะ